หญิงเอ้ย ในรอบปีพวกฉันจั่งสิมีโอทีเฮ็ด บ่แม่นหยังดอกจ้า มีออดิตตรวจสอบบัญชีเข้า พวกฉันก็เลยต้องอยู่รองรับ มื้อนี้ก็พากันเลิก 2 ทุ่มเด้ ก็เลยพากันชวนกันตั้งแต่ตอนยังบ่ทันได้เลิกงานนั่นล่ะว่า หลังจากเลิกงานแล้วกินก๋วยเตี๋ยวปะ เพราะว่าเลิก 2 ทุ่มแล้วเนาะสู ขี้คร้านเฮ็ดแนวกิน ส่วนก้อนแก้วก้อนคำนางก็เลิก 2 ทุ่มคือกัน แต่กว่านางสิมาถึงห้องก็เกือบ 3 ทุ่ม พวกฉันก็พากันกินก๋วยเตี๋ยวจนแล้วแล้วหั้นนะ ฉันก็มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนหมู่เนาะ เฒ่าก็เฒ่ากะโหลกกะลาเด้ ฉันบ่สั่งไว้ถ่าหมู่ สั่งแต่เจ้าของกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำ เด็กน้อยซุมนี้มันพาฮอดทีหลังมันก็พากันจ่มให้ฉันเด้ เอาสู กะวินาทีนั้นเนาะ กะมันหิวจนหน้ามืดตามัวแหม บ่ดอก นี่คือคำแก้ตัว <laughs> หญิงเอ้ย ฉันสิบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้น่ะเป็นร้านประจำของฉัน แต่ว่าบักน้อยๆ สีแดงๆ เนี่ยมันก็บ่เคยมากินดอก ฉันลืมบอกน้องมันว่าบักพริกร้านนี้น่ะเผ็ดแฮง น้องมันก็ขลาดตักบักพริกเผาใส่เกือบ 2 ช้อนแดงจึ่งขึ่ง ก็ได้เทิงกินเทิงไห้ซั่นตั๊วบัดนี้ <laughs> โอ้โอ้ มื้อนี้ฉันถืกเด็กน้อยซุมนี้ใส่ฉันหลายดอกแฮง โดยเฉพาะไผฮู้บ่ นี่ อีนางกำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ คือนางหิวข้าวแฮง แต่ฉันลืมสั่งไว้ถ่านางแหม พอแต่ก๋วยเตี๋ยวฉันมา ฉันปรุงแล้วฉันก็ยังบ่กล้ากินเด้ เพราะว่ามันนั่งจ่มให้ฉันปูดๆ อยู่เนาะ ก็เลยต้องรอให้ได้ก๋วยเตี๋ยวครบถ้วยครบองค์จั่งสิกินพร้อมกันได้ อยากสิบอกว่าก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้สั่งพิเศษทุกถ้วยเด้อ บ่แม่นหยังดอกสู มันหิวแหม นี่ อีนางนี่ มันก็เป็นเจ้าของเพจอีหล่าน้อยโอเอเนาะ มันก็เทิงกินเทิงจ่มเด้ ก็เครียดว่าเอื้อยบ่สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่า เกือบไปแล้วฉัน เกือบไม่ได้เป็นคือของเขาน้อยขาแม่ <laughs> นี่ล่ะแก๊งพวกฉัน เวลาสิไปไสก็สิมักชวนกันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ล่ะ แต่ใดๆ คือก็ต้องมักคือกันพร้อมเด้ จั่งสิไปนำกันได้ แต่ก็สิมีบางเทื่ออยู่ว่าที่ขัดกันที่บ่ลงรอยกันนะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไปนำกันออลอดออลอดคือเก่า <laughs> เบิดพื้นแต่แห่งเรื่องชวนกันไปกินเหล้าบัดนี้ เว้ย บ่มีไผห้ามไผเลยจ้า ระหว่างนั่งกินกันอยู่นี่เนาะ มานำกันสามคนสี่คน อ้อมๆ แม่มๆ ข้างๆ โต๊ะก็เต็มเบิดเด้ ชะนีสามสี่โตนี่เว้ากันนี่เสียงดังแฮง จักว่าดังบ่ดังหญิง โต๊ะข้างๆ เขาหันมาเบิ่งเบิดแหม หญิง ฉันสิเว้าให้ฟังว่า ระหว่างมาซื้อก๋วยเตี๋ยวนี่ ฉันก็พ้อเอฟซีฉันนำเด้ เขาเจ้าก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วกำลังสิไปนั่นล่ะ แต่ว่าฉันเพิ่งมา เพราะว่าฉันเสียงตาน้อยไปเห็นเขาเจ้าถามกันแหม แม่นบ่ แม่นบ่ แล้วเขาเจ้าก็เปิดโทรศัพท์เบิ่ง แต่ว่าในใจฉันก็คิดอยู่เด้หญิง ว่าสิหันไปตอบเพิ่นดีบ่ว่าแม่นจ้า แต่อีกในใจหนึ่งฉันก็ย้านหน้าแตกหั้นนะ ฉันก็ย้านว่าเขาเจ้าอาจสิทักคนผิดอีหยังประมาณนี้นะ แต่ก็ได้มามั่นใจอีกทีก็ตอนเช้านั่นล่ะ เขาเจ้าไปเม้นในคลิปฉัน เขาเจ้าก็เม้นว่า มื้อคืนก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแซ่บบ่จ้า พะนะ อุ้ย น่าฮักบ่คัก หญิงเอ้ย ฉันละรู้สึกผิดแล้วก็เล็ดโตนบักน้อยๆ เสื้อแดงๆ นี่แฮง เธอละเบิ่งมันเผ็ดจนปากมันแดงเบิด แต่ว่ามันก็บ่ยอมแพ้เด้หญิง มันสู้ชีวิตคักว่ะ มันคุมกินจนเบิดแหม ถามว่าเผ็ดก็เผ็ดอยู่นั่นล่ะ แต่ความเสียดายมันล้นหลาม <laughs> ระหว่างกินอยู่นี่ฉันก็ได้ต่าวหมู่ได้บอกหมู่เนาะ ปะเฮาฟ้าวกินฟ้าวเมือ เพราะว่าถ้า 3 ทุ่มแล้วไอ้แมนสิกลับมาฮอดห้อง เดี๋ยวนางสิหิวข้าว อีต้องฟ้าวก๋วยเตี๋ยวไปส่ง แต่ว่าบักน้อยๆ เสื้อแดงๆ มันบอกว่ามันเผ็ดก๋วยเตี๋ยว ถ้าได้เบียร์เย็นๆ จักสามขวดคือสิเซาเผ็ดเลยพะนะ ฉันก็เลยรู้สึกผิด ก็เลยทำการไถ่โทษโดยการซื้อเบียร์ให้มันกิน บ่ให้สามขวดเด้ หกขวดไปเลยค่ะ หม่องกินไปกินอยู่ไสว่าติ กะหน้าห้องต้นบักยมหวานคือเก่านั่นล่ะ คิดเบิ่งว่าก้อนแก้วก้อนคำอาบน้ำออกมาฮอดเนาะ ตกใจว่าซั่น นางว่า ห่วย พากันไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ ซุมนี่พะนะ หลังจากนางกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้ว นางก็เลยออกมานั่งกินนำหมู่นั่นล่ะ นี่ล่ะหญิง แก๊งพวกฉันถ้าได้รวมตัวกัน บ่มีดอกว่าสิกลับบ้านมอๆ แม่ๆ เทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมง อย่างต่ำต้องได้อยู่นำกัน 3-4 ชั่วโมงขึ้น <laughs> แต่ว่าคันได้พากันหายก็คือหายเลยเด้ ก็ต่างคนต่างอยู่กับครอบครัวเจ้าของหั้นนะ แต่ถ้าได้มารวมตัวกันได้มาอยู่นำกันนี่ ก็สิพากันเป็นผู้เฒ่าหลงๆ ลืมๆ ทันที หาทางกลับบ้านบ่พ้อ นี่แหละหญิงความโชคดีของฉันน่ะ ฉันพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีทั้งนั้นเลยเด้ แต่ว่าถามว่ามันก็บ่มีผู้ใดดี 100% ดอก บ่ว่าผู้ใดดอกเป็นซุคน แก๊งพวกฉันแฮงคัก ผู้ใดย่างออกจากกันนี่เว้าพื้นกันโลด แต่เว้าไปมันก็บ่มีผลหยังดอก เพราะว่ายามนั้นก็เล่นนำกันคือเก่าแหม <laughs> แต่ว่ายามเป็นอีหยังหรือยามมีปัญหาอีหยังนี่ซอยกันดีๆเด้ ถึงแม้ว่ายามลับหลังสิเว้าพื้นกันเก่งก็ตาม แต่ว่าความฮักและก็ความห่วงใยก็ยังมีให้กันซุคนคือเก่า มื้อนี้มันก็เป็นกลางสัปดาห์เนาะ ก็เลยสิบ่พากันกินหลาย ก็สิจบแค่หกขวดนั่นล่ะ เพราะว่าพวกฉันทุกคนน่ะให้ความสำคัญกับการตื่นไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า แต่หญิงเอ้ย ทุกคนในแก๊งเป็นคือกันเบิดจ้า เป็นหยังวะติ ตื่นยามมื้อเช้ามาพากันมาเว้าให้กันฟัง ก็เพราะว่าหยังวะติ ก็ย้อนคำว่าหกขวดนั่นล่ะ เพราะว่าแก๊งพวกฉันน่ะยามกินก็ต้องกินให้มันเมาให้มันหลับไปเลยนั่นแหม อย่างต่ำก็คือลังหรือสองลังสามลังไปจั่งซี้นะ แต่อันนี้การกินหกขวด มันก็เหมือนการเปิดหัว เหมือนเป็นการซิมซื่อๆนั่นแหม มันก็เลยพากันเป็นอารมณ์ค้างๆ เป็นนอนบ่หลับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือ พากันนอนบ่หลับก็ย้อนว่าเบียร์บ่ถึงนั่นแหม